สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่งงาน high grade จีนนะครับ high grade จีนตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดน ผมก็จะมาเป็นไกด์ให้เพื่อนมารีวิวเพื่อนชม อย่างนี้เป็นประจำนะครับผมสำหรับกันพลานะที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Mighty strike freedom Gundam นะครับเป็นงานของค่าย Duijue นะครับ Mighty strike freedom Gundam นะครับเป็น mobile suit นะครับจากภาค Gundam Seed Freedom นะก็มีนักบินเป็นคิระยามาโตะแล้วก็มีน้องลักซ์นะครับเป็นนักบินร่วมนะครับผมก็ประมาณนี้นะตัว Mighty strike freedom Gundam นะครับก็จะมีฉายอยู่นะช่วงหนึ่งผมไม่ได้ไปดูนะเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปตามหาดูแล้วกันนะดูว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Mighty strike freedom Gundam นะครับ สำหรับงานของค่าย Duijue นะครับออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสำหรับงานค่าย Duijue นะครับผมตัวนี้ผมได้มาจากทางฝั่งพิจีนนะครับในราคา 260 บาทนะครับผมก็ใช้เวลา pre-order อยู่ที่ประมาณสัก 5 วันได้ 7 วัน 5 วัน 7 วันได้นะครับผมก็สินค้าก็มาถึงเนี่ย ตัวแผง runner ภายในก็โอเคนะสมบูรณ์ดีนะครับแต่ว่ากล่องภายนอกเนี่ย ดูจะ ขาดนิดนึงก็ไม่ถึงกับยับนะครับแต่ว่ามันจะเขาใช้เย็บแม็กข้างมุมกล่องมานะครับมันก็หลุดไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ได้สินค้าได้ของมาโอเคอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้าตัว Mighty strike freedom ตัวนี้กันนะครับก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าในกล่องนี้เขาได้อะไรแถมมาบ้างนะครับ อย่างแรกที่แถมมาให้นะครับก็คือสติ๊กเกอร์ฟลอยนะสติ๊กเกอร์ฟลอยตัวนี้ ลองติดไปแล้วนะครับผมพวกแถบยาวๆพวกนี้ผมไม่ติดเลยนะผมลองติดไปแค่ตรงนี้ อันนึงนะครับเพื่อดูคุณภาพ มันไม่ค่อยจะแน่นสักเท่าไหร่นะครับติดไม่ค่อยดีนะมันจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ ดูบางๆนิดนึงนะครับก็เลยติดไปแค่ดวงตานะอันนี้ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับก็ต้องฝืนๆนิดนึงติดกับดวงตาแล้วก็ตรงส่วนเนี้ยที่มันเป็นอะไรวะตรงส่วนของปลายของยานดาวProud Defender นะเนี่ยลองติดไปหน่อยเดียวนะครับก็ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยโอเคก็เลยได้ติดแค่ดวงตาไปนะครับอันนี้แถมมาให้1แผ่นนะครับอย่างที่2ที่แถมมาให้นะครับก็คือ 3D Metallic Seal นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบพิเศษนะครับมันจะมีความหนาอยู่มากๆเลยเหมือนเป็นสติกเกอร์พลาสติกอะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็มีมาให้1แผ่นนะ ตรงช่วงนี้นะครับจะเป็นแบบสี metallic สีชมพูเลยนะครับเอาไว้ติดกับตัว Proud Defender นะครับอันนี้ก็มีมาให้1แผ่นนะครับ อันนี้ก็ ถามว่าคุณภาพดีไหมคุณภาพของตัวเนื้อพลาสติกเนี่ย แข็งดีแล้วก็ เรียบสวยดีนะครับแต่ว่ากาวเนี่ยก็อาจจะ ติดไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับนี่อันนี้มีมาให้ 1 แผ่นนะครับ อย่างที่ 3 ที่มีมาให้นะครับก็คือสติ๊กเกอร์น้ำนะครับ decal น้ำนะมีมาให้ 1 แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆเลยอันนี้ก็ไปติดกันให้ครบๆนะตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะ love นะครับคุณภาพของ decal น้ำเดี๋ยวมาพูดกันตอนรีวิวหุ่นนะครับ โอเคครับของแถมก็มีประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะไปดูว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับเราได้อะไรบ้างในตัวหุ่นนะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับอย่างแรกนะครับที่ได้มาก็คือ actual sword นะครับผมหรือดาบคาตานะนั่นเองนะเป็นดาบสีดำๆนะที่เขาให้มานะ แล้วก็มีตัวกลกดาบเป็นสีทองนะด้ามดาบสีแดงอันนี้ก็สวยดีนะครับมีมาให้1เล่มนะครับ Beam Saber นะครับมีมาให้2แบบนะเป็นแบบที่ยาวๆแบบนี้นะครับเพื่อเชื่อมเป็นดาบ2ปลายนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ Beam Saber นะครับที่มีมาให้นะครับผม ก็มีมาให้1ชิ้นนะครับผมอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นแบบว่าไม่ได้ประกบกันนะครับผมก็มีติดอยู่ที่ตัวหุ่นนะ อันนี้อีก1คู่นะครับสามารถนำออกมา เล่นกับตัวเอฟเฟกต์ Beam Saber ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่เขาแถมมาให้นะครับ Beam Rifle นะครับมีมาให้2กระบอกนะครับผมอันนี้ ด้านการประกอบค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ประกอบได้ง่ายดีนะครับผมแล้วก็เนื้อพลาสติกนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ก็ดีอยู่นะครับแต่ว่าจุดที่ผมตินะสำหรับตัว Beam Rifle อันนี้นะครับก็คือจุดติดสติกเกอร์นะครับมันต้องติดสติกเกอร์เยอะเหมือนกันนะครับพวกสีน้ำเงินต่างๆที่ เราดูนั่นแหละที่เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับอันเนี้ยนะครับจะต้องติดเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้แบบ น่าจะแยกสีมาดีกว่านี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ Beam Rifle นะครับที่มีมาให้2กระบอกนะครับ Beam Shield มีมาให้1ชิ้นนะครับ Beam Shield ก็คือโล่แสงนั่นเองนะครับผมอันนี้เราสามารถนำไปติดที่แขนของ Strike Mighty Strike Freedom Gundam ได้นะครับแบบนี้นะครับโดยที่เราจะต้อง เอาชิ้นสีแดงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาชิ้นนี้ใส่เข้าไปนะครับก็เอาชิ้นสีแดงมาประกบอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Beam Shield นะฮะ สีสันนะครับก็สวยดีนะครับผมก็เป็นสีออก มุกมุกนิดนึงนะครับผมสีฟ้ามุกมุกนิดนึงนะก็โอเคนะทำออกมาได้ดีอยู่นะครับ มือเสริมนะครับมีมาให้ทั้งหมด2คู่นะครับเป็นมือกำ1คู่นะครับแล้วก็ เป็นมือกลางนะครับแบบนี้นะฮะอีก1คู่นะครับ อันนี้ก็คือมือเสริมที่มีมาให้นะครับ part เขานะครับมีมาให้อีก1ชิ้นนะครับเป็นเขารูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะ ที่ไม่ได้เป็นรูปแบบแบบสีแดงแบบนี้นะครับเนี่ย เขามีแถมมาให้อีก1ชิ้นนะครับผม และสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ Proud Defender นะครับตัวปีกของเขานั่นเองนะครับเรียกว่า ก็สวยดีนะครับมีจุดขยับที่ค่อนข้างเยอะหลากหลายนะครับสามารถกางปีกอะไรได้ต่างๆเนี่ย แบบ อย่างนี้เลยนะฮะ ก็มีจุดขยับที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหมุนได้หมดนะฮะ เนื้อพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะ ในส่วนตัวของผมผมว่ามันโอเคนะครับในราคานี้นะฮะ แล้วมันมีลูกเล่นพิเศษอยู่นะครับสำหรับจุดขยับก็คือในส่วนของ ที่เราติด 3D นะครับสติกเกอร์ไว้นั่นแหละนะครับ เราสามารถกางพวกนี้ออกได้นะครับเนี่ย มันก็จะโชว์พวกสติกเกอร์ที่เป็น สีชมพูข้างในให้เห็นนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านบนนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะดึงยากนิดนึงนะฮะ เนี่ยมันก็จะโชว์พวก สีชมพูนะครับที่เราติด 3D สติกเกอร์ไว้นะครับผม จุดขยับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เนื้อสัมผัสพลาสติกก็ดีนะครับด้านการประกอบก็โอเคนะลายร่องต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ ตัว Proud Defender ตัวนี้นะครับผม ตัวปีกนี้นะครับก็สามารถนำมาติดที่ด้านหลังนะครับของตัว Mighty Strike freedom Gundam ได้นะครับก็ติดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือของแถมนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทั้งหมดนะครับของตัว Mighty strike freedom Gundam นะครับผมซึ่งของมีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับจุดขยับเยอะนะครับก็มีความ หลวมอยู่บ้างเหมือนกันนะสำหรับตัว Proud Defender นะครับ จุดที่ผมไม่ค่อยชอบจุดหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยคือ ไม่ค่อยดีสติกเกอร์ฟอยล์นะไม่ค่อยดีนะครับแต่ในส่วนของสติกเกอร์ 3D นะครับหลังจากที่ติดเข้าไปเนี่ยคือ ก็โอเคนะเราต้องรีดให้เรียบๆนะครับไม่งั้นเวลาเราติดเข้าไปถ้าเรารีดไม่เรียบนะครับมันก็จะเวลาเราใส่ชิ้นนี้เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้สติกเกอร์เราเผยอมันจะดันให้สติกเกอร์เราเผยอได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรีดให้เรียบๆแล้วก็ใส่ให้มันตรงร่องมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้เวลาแบบเนี่ย เพราะว่าเป็นจุดที่เราจะต้องมาเล่นนะครับผมตรงนี้นะฮะ คือถ้าจะกางก็กางไปเลยก็ได้นะกางให้มันโชว์ไอ้สีชมพูไปเลยก็ได้โดยที่เราไม่ต้องมาขยับทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าขยับบ่อยๆขยับเรื่อยๆนะครับ อาจจะเสี่ยงทำให้เจ้า 3D สติกเกอร์ตัวนี้มันหลุดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Proud Defender ตัวนี้นะครับ โอเคของก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับผม อาวุธที่มีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเยอะเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับหลังจากที่ติด Proud Defender ด้านหลังไป Backpack ด้านหลังไปนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mighty Strike Freedom Gundam นะครับผมก็ มันจะเป็นแบบสไลด์ใส่อย่างนี้นะเนี่ยมันจะเป็นสไลด์แบบสวมลงมาแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอถอดตัว Proud Defender ออกนิดนึงนะครับผมทีนี้เราจะมารีวิวที่ตัวหุ่นกันนะครับมันจะได้แบบไม่เกะกะนะเนาะ ความรู้สึกแรกหลังการประกอบนะครับก็คือขอแยกเป็น2ส่วนนะในส่วนของดีไซน์ต่างๆผมค่อนข้างที่จะชอบค่อนข้างที่โอเคอยู่สำหรับตัว Mighty Strike Freedom Gundam นะครับแล้วก็เนื้อพลาสติกต่างๆนะครับผมรู้สึกว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายของผมอยู่สำหรับในส่วนของเนื้อพลาสติกนะครับผมคิดว่า Duijue อาจจะแบบ พลาสติกอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่พอประกอบมาแล้วนะครับผมว่าเนื้อพลาสติกมันดูเรียบลื่นเรียบเงาดีนะครับแล้วก็ไม่มีเศษส่วนเกินด้วยนะครับอันนี้คือความรู้สึกหลังการประกอบแรกนะครับแต่ว่าก็มีจุดติเหมือนกันนะครับสำหรับความรู้สึกแรกนะ จุดที่ขัดหูขัดตามากที่สุดเลยก็หลายๆคนก็น่าจะทราบดีนะครับน่าจะรู้สึกเหมือนกันกับผมนี่แหละนะครับก็คือในส่วนของ หน้าตา หน้าตาของเจ้าตัว Mighty strike freedom Gundam ตัวนี้นะครับผม เนี่ยหน้าเขาก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ในส่วนของดวงตาสติ๊กเกอร์ดวงตานี่คือมันใหญ่ๆยังไงไม่รู้แปลกๆไงไม่รู้นะครับ หลายๆคนก็จะบอกหน้าลิงหน้าลิงอะไรแบบนี้นะ อันนี้ผมก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันว่าตามันโตๆแบบแปลกๆยังไงไม่รู้ นะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกแรกถามว่าชอบไหม ก็ถ้ามองเผินๆมันผ่านนะครับตัดหัวออกก็โอเคอยู่ <laughs> ในส่วนของหัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับตรงส่วนของหน้านะหัวนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกหัวก็ภาพรวมของส่วนหัวเนี่ยคือก็พอได้นะครับแต่ในส่วนของดวงตาช่วงดวงตาพวกนี้มันก็ <laughs> ทำใจให้มันแบบอันนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือความรู้สึกแรกนะ ความรู้สึกแรกก็ให้ไปสัก6คะแนนแล้วกันนะครับในส่วนของดวงตาคือ มันขัดมากมันเป็นส่วนที่เราเห็นก่อนเลยอ่ะ นั่นแหละนะครับทำให้เราแบบอะไรวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของด้านการประกอบกันบ้างนะครับ ด้านการประกอบนะครับผมในส่วนของพลาสติกก่อนเนาะเนื้อพลาสติกผมค่อนข้างที่จะชอบนะผมว่ามันโอเคนะครับ ด้วยความที่ผมเคยประกอบในส่วนของ Duijue มาแล้วนะครับผม พลาสติกเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะแต่พอ คือ mindset ในหัวเรานะคือคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยพลาสติกมันคงไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่หรอกแต่ก็พอจะประกอบได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่พอ หลังจากที่เราได้ประกอบแล้วก็เอามาประกอบแล้วเนี่ยคือมันดีกว่าที่เราคิดประมาณนั้นดีกว่านะครับมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกแต่มันดีกว่าที่เราคิดนะครับทำให้ความรู้สึกนะในการประกอบคือมันดีดขึ้นมานิดนึงดีขึ้นมานิดนึงนะครับ เนื้อสัมผัสของพลาสติกนะครับมันมีความเรียบลื่นเรียบมันอยู่แล้วก็ มันมีความวาวอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวพลาสติกนะครับ ก็ รายละเอียดต่างๆนะครับของตัวเนื้อพลาสติกก็ค่อนข้างที่จะดูโอเคอยู่นะแล้วก็ลายร่องต่างๆเนี่ยถือว่ามาชัดคมดีนะครับผมแทบจะไม่ค่อยได้ตัดเส้นไปเลยสักเท่าไหร่นะครับผมมันมีส่วนที่ผมตัดเส้นไปก็คือบริเวณไหล่ แล้วก็บริเวณขานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ชิ้นที่ผมตัดเส้นไปนะครับมันก็จะเป็นโล่งๆโล้นๆแบบนี้เลยนะครับแต่ก็ คือสวยอะนะครับเนื้อพลาสติกถือว่าโอเคนะครับเนื้อพลาสติกดีเลยนะครับ ในส่วนของด้านการประกอบเนาะ การประกอบเนี่ย คือก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับการประกอบก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ ในชิ้นผ่ากลางนะครับที่เป็นชิ้นผ่ากลางพวกเนี่ยสองชิ้นประกบกันด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ พอประมาณนะครับมันก็จะสามารถเป็นจุดที่ตัดเส้นได้ด้วยนะตรงนี้นะอย่างผ่ากลางแบบนี้มันประกบเข้าข้างแบบนี้นะครับก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับรอยประกบเนี่ย ยังถือว่ามองไม่ค่อยที่จะเห็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็ยังมีอยู่แหละ แต่มันก็หลบอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ ก็ยังโอเคด้านส่วนหัวก็โอเคนะครับ ไม่เจอปัญหาเรื่องหลุดหลวมเท่าไหร่นะครับก็คือแบบ ถือว่าโอเคอยู่นะครับในส่วนของการประกบนะไม่เจอปัญหาเรื่องหลุดหลวมแล้วก็ไม่ได้แน่นเจ็บมืออะไรแบบนี้นะครับถือว่าประกอบได้ง่ายเลย นะฮะ แผง runner นะของตัว Mighty Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะครับผมก็เป็น มีทั้งเกจแบบตรงนะครับแล้วก็เกจแบบ Under Gauge Under Gauge ก็จะเป็น Under Gauge แบบเล็กๆหมิ่นๆโดยที่แบบ ไม่ได้จงใจเข้าไปในชิ้นงานเยอะเท่าไหร่นะครับผมถือว่าเป็นข้อดีนะมันสามารถเก็บรอยเกจได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะในส่วนของที่เป็น Under Gauge แบบเล็กๆนะครับในส่วนของสีสันนะครับที่มีมาให้ผมว่ามันดีนะนี่สีสันโอเคเลยนะครับชิ้นสีดำนะครับพวกนี้นะครับก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะจริงๆอ่ะคือถ้าทำออกมาได้ไม่ดีนะครับในส่วนของชิ้นสีเข้มสีดำพวกนี้นะครับมันจะมีรอยแล้วก็มันจะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับมันต่างจากพวกสีขาวเนาะ ในส่วนของสีทองนะครับสีทองก็เป็นสีทองแบบตุ่นนะครับน่าจะเหมือนของลุงบันเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเนื้อพลาสติกโดยภาพรวมคือดีนะสำหรับตัว Mighty Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะครับดูด้านหลังของเขา โอเคประมาณนี้นะด้านการประกอบแทบจะไม่เจอปัญหาอะไรนะครับด้านการประกอบผม ให้ไป 8 คะแนน 8-9 คะแนนนะครับผมก็ให้เยอะนะ ให้ในเกณฑ์ของงานจีนนะไม่ใช่ไปเทียบกับงานแท้นะครับให้ในเกณฑ์ของงานจีนผมให้ไปด้านการประกอบนี่คืออยู่ที่ประมาณ 8-9 คะแนนนะครับสำหรับด้านการประกอบนะ คือไม่มีการซ่อมไม่มีการเหลาอะไรนะครับประกอบได้ง่ายนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างดูจุดขยับภาพรวมนะครับในส่วนของหัวนะครับหัวจะขยับได้2 step นะครับบริเวณคออันนี้ คอตรงนี้มันจะมีความหลวมอยู่นิดนึงนะ คือด้านการประกอบหลวมเอาอย่างนี้ดีกว่าด้านการประกอบหลวมคือมันจะสวมอยู่ด้านในมันจะเป็นจอยสองฝั่งแล้วก็สวมขึ้นไปในด้านในแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถกด มันก็จะสามารถหลุดขึ้นมาได้อะ หลุดขึ้นมาได้มันก็จะงอกแงกข้างในแล้วก็แต่ว่าเราสามารถก็กดประกบเข้าไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือจุดที่หลวมจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงคอหมดตรงนี้นะครับขยับได้นะครับแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับขยับได้ซ้ายขวานะครับ เขาของเขาไม่ได้เป็นแบบแหลมนะเนี่ยเขาของเขาจะเป็นแบบทู่ๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถไปตัดออกได้นะอันนี้ผมตัดออกด้านบนเนี่ยผมตัดออกไปนะครับแต่ด้านข้างผมยังไม่ได้ตัดนะยังเป็นแบบนี้อยู่ นะครับ บริเวณไหล่นะครับขยับได้นะครับกางขึ้นกางลงได้นะครับแขนกางออกได้นะครับแบบนี้นะครับโอ้โหแน่นเหมือนกันนะแน่นเหมือนกันนะครับ งอได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็งอได้เยอะอยู่นะฮะ จุดขยับมีความแน่นอยู่นะเพราะว่าชิ้น PC ของมัน ก็มีความแข็งอยู่พอประมาณเหมือนกันนะครับ นี่ ขยับได้ประมาณนี้นะครับ หมุนได้รอบนะ ช่วงเอวเนี่ยจุดขยับมีปัญหานะครับ คือมันหมุนได้รอบแหละนะครับแต่มันหลวมตรงนี้นะฮะเนี่ย แทบจะป๊อกออกง่ายๆเลยนะครับอันนี้เราสามารถแก้หลวมได้นะเอาน้ำยาแก้หลวมมาทานะครับพวก marker แก้หลวมอะไรพวกนี้นะครับมาทาได้หรือน้ำยาทาเล็บน้ำยาเคลือบเล็บนะครับมา ทาได้หรือกาวตาช้างก็ได้นะครับมาหยอด ได้เพื่อเพิ่มความหนานะครับมันจะทำให้ตรงนี้มันแน่นขึ้นได้นะครับในส่วนของเอวนะมันก็ไม่ได้หลวมมากหรอกแต่มันสามารถแบบเนี่ยมันเผยออกมาได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของช่วงเอวนะครับผม กระโปรงหน้านะครับขยับได้ประมาณนี้นะครับด้านหลังขยับไม่ได้นะ อ๋อบอกอย่างนึงนะอันนี้ไม่ใช่ PC นะครับอาจจะเป็นแผงเรียกว่าเป็นแผงไอ้เนี่ยแหละสีทองนี่แหละนะครับที่เป็นข้อต่อนะก็ทำให้จุดขยับมันค่อนข้างที่จะแน่นไปด้วยนะครับ ตัว เรลกันนะครับด้านข้างนะครับก็ขยับได้หมดเลยประมาณนี้นะครับ สามารถกางออกมาได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของเรลกันนะครับด้านข้างเอวนะครับ อาวุธของเขานะ เนี่ยตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของ ด้าม beam saber นะครับจะติดอยู่บริเวณเอวช่วงนี้นะครับผมก็สามารถนำออกมาได้เช่นกันนะครับเนี่ยเอวมันจะง่อยอยู่นะ เอวจะง่อยอยู่นะครับก็ต้องแก้หลวมเอานะช่วงขานะครับเตะออกมาได้ประมาณนี้นะครับ งอได้ประมาณนี้นะครับ นี่ บริเวณข้อเท้านะครับก็มีอาการงอกแงกอยู่นิดนึงนะครับงอกแงกอยู่นิดนึงนะครับปลายเท้าสามารถงอได้ประมาณนี้นะครับ ก็มีอาการหลวมอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ยข้อเท้าตัวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่หลวมนะ อันนี้ก็คือจุดขยับคร่าวๆนะครับของตัว Mighty Strike Freedom Gundam นะครับ มาดูในส่วนของดีคอน้ำกันบ้างนะครับดีคอน้ำนะครับผมที่มีมาให้ผมถือว่าโอเคเลย นะครับคุณภาพดีเลยนะครับการติดพวกนี้นะครับทำได้ดีเลยนะครับนี่ อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ Mark Setter เลยนะครับถือว่าติดได้ดีนะครับแล้วก็ดีคอน้ำนะครับมีความคมสวยงามนะครับ นี่มันมีหลายๆจุดนะที่เขา เป็นดีคอน้ำให้มาคือมันมีความสะท้อนแสงด้วยนะครับผมมีจุดที่สะท้อนแสงได้ด้วยพวก label ต่างๆนะครับ มีมาให้เยอะมากเลยนะอันนี้ก็ไปเลือกติดกันเอาเลยนะครับคุณภาพดีนะสำหรับในส่วนของดีคอน้ำนะครับแต่ว่าสติกเกอร์ฟลอยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับไม่ต้องติดก็ได้นะอันนี้ผมติดไปบางส่วนนะครับเดี๋ยวมาไล่ติดทีหลังนะครับสำหรับในส่วนของดีคอน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านการรีวิวนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ Mighty Strike Freedom Gundam นะครับผมเป็นงานค่าย Duijue นะผมได้มาในราคา 260 บาทนะครับใช้เวลา pre-order อยู่ประมาณ 5 วันถึง 7 วันนะครับสินค้าก็มาสมบูรณ์ดีนะครับ ในด้านของการประกอบผมถือว่าโอเคนะทำได้ง่ายนะครับในส่วนของจุดขยับต่างๆนะครับ ก็มีอาการหลวมบ้างนะครับในบริเวณของช่วงเอวนะครับช่วงข้อเท้ามีหลวมบ้างเหมือนกันนะครับอันนี้เราสามารถแก้หลวมได้นะครับในส่วนของสติกเกอร์ของแถมนะครับมีมาให้เยอะมากเลยนะครับในส่วนของ decal น้ำนะครับสติกเกอร์ 3D นะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ฟอยล์แม้จะสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ decal น้ำเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับคุณภาพดีนะครับของแถมมีมาให้เยอะมากนะครับในส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนี่คือมีมาให้เยอะเหมือนกันนะครับทั้งในส่วนของด้าม beam saber นะครับ beam shield นะครับมือ beam rifle นะครับดาบ ตัวคาตานะนะครับแล้วก็ Proud Defender นะครับมีมาให้อย่างครบๆเลยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มเลยนะครับเนื้อพลาสติกดีนะครับรายร่องต่างๆก็ถือว่าคมดีนะครับแม้มันจะมีรายละเอียดต่างๆไม่ค่อยเยอะนะครับก็น่าจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบนะสำหรับตัวMighty Strike Freedom Gundam นะครับก็คือดีไซน์มันเท่นะ ผมมีตินิดนึงนะก็คือบริเวณของหน้าตาของมันนี่แหละที่มัน สะดุดตามากๆนะครับอันนี้คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่คือในภาพรวมของตัวหุ่นนะ ทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็สมส่วนดีเลยทีเดียวนะครับ เนื้อพลาสติกต่างๆดีนะครับไม่ได้มีขี้พลาสติกอะไรนะครับการประกอบถือว่าดีนะครับไม่ได้มีการซ่อมอะไรนะครับ เป็นแผง runner แบบ ตรงๆนะครับด้วยแล้วก็มีส่วนที่เป็น undergate ด้วยนะครับผสมผสานกันไปนะครับ อันนี้นะครับผมให้ไปที่7คะแนน 7-8 คะแนนนะครับ7คะแนนแล้วกันนะครับผมติบริเวณหน้าของเขานิดหน่อยนะครับหน้าก็ไม่ได้แย่มากหรอกแต่บริเวณตานี่คือมันเด่นจริงๆนะครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนสนใจนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Mighty Strike Freedom Gundam ของค่าย Duijue นะครับผม ถามว่าพอเล่นไหม ก็ดีนะครับในส่วนของภาพรวมของมันก็โอเคในราคา260 บาทผมถือว่า ใช้ได้ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้วก็ top comment เหมือนเดิมนะครับก็สามารถไปกดไปตามกันได้เช่นเดิมนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่างานจริงงานแท้นะครับ หลังจากที่เราประกอบออกมาเนี่ยมันก็จะสวยงามอย่างนี้เสมอนะครับก็เป็นของที่เราชื่นชอบนะครับก็ขอให้เล่นกันพลานะครับไม่ว่าจะงานจริงงานแท้นะครับก็ขอให้เล่นอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับเงินใครเงินมันอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ